คำแนะนำในการเลือกชุดแต่งงาน ชุดที่ชอบกับชุดที่ใช่อาจไม่ใช่ชุดเดียวกัน เพราะชุดที่สวยที่สุดคือชุดที่พอดีกับเราที่สุด เจ้าสาวจะได้ลองชุดหลากหลายแบบ เช่น เกาะอก ปาดไหล่ แขนยาว สายเดี่ยว เพื่อดูว่าชุดไหนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด สุดท้ายแล้วชุดที่เราชอบที่สุดกับชุดที่เราใส่แล้วสวยที่สุด อาจจะเป็นคนละชุดกันก็ได้ อยากให้บ่าวสาวลองเปิดใจ เพราะชุดของทางร้านมีชุดให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบ ร้านเรามีชุดทั้งหมดทั้ง สี่ เกรด พรีเมียม Luxury Elegance และ New Arrival พรีเมียมเป็นชุดมาตรฐานของทางร้าน ชุดสามารถใช้ในสถานที่จัดเลี้ยงร้านอาหารหรืองาน outdoor สำหรับเจ้าสาวที่ไม่ชอบความอลังการมาก สามารถเลือกชุดในเกรดนี้ได้ Luxury เป็นเกรดชุดที่มี detail มากกว่าเกรดพรีเมียม มีการตัดเย็บพิเศษ เพิ่ม detail มีลูกเล่น เหมาะกับสถานที่จัดงาน Wedding Hall หรือสโมสร Elegance เป็นชุดที่เน้น detail งานปักลูกไม้ทั้งตัว มีหางค่อนข้างยาวอลังการ เหมาะกับงานสถานที่โรงแรม หรือสถานที่จัดงานขนาดใหญ่ New Arrival เป็นชุดคอลเลกชันใหม่มือหนึ่งที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน หรือบ่าวสาวท่านใดยังไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกชุดเกรดไหนดี สามารถปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากทีมงานหรือ เอ อี ที่ดูแลได้เลยนะคะ สุดท้ายร้านปิดทุกวันจันทร์นะคะ